นี่พาดู มะนาวแป้นดกพิเศษที่เราตัดกิ่งปักชำแบบควบแน่นนะ คือเขาได้ที่แล้วเราก็เลยเอาถุงออกไง เอาถุงออกให้หายใจ รากเยอะเลย วางไว้ตรงนี้ ปรับตัว เรามาวางไว้ตรงนี้แหละให้เขาปรับตัว ปรับตัวนานแล้วเดี๋ยวตัดแต่งกิ่ง ปักชำแบบควบแน่น นี่คือกิ่งมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ตัดกิ่งแล้วมาปักมันก็ติดนะเนี่ยเห็นว่าแตก มีแตกยอดอ่อนมาด้วยนะ กิ่งมะม่วงหาวมะนาวโห ตอนแรกไม่รู้หรอกมันปักชำได้เหมือนกันตัดแล้วก็ทิ่มไม่ได้ใส่ถุงพลาสติกอะไรด้วยนะ เนี่ย เขาก็ คือบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าอันไหนที่ตัดปักชำได้บ้างอะไรเราก็ ตัดแต่งกิ่งแล้วเราก็เสียดายใช่ป่ะพอเสียดายเราก็เอามาทิ่มไว้อะ บางอันตายบางอันไม่ตายไอเนี้ยไม่ตาย มาดูกระเจี๊ยบนะ โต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 แค่นี้ดูดิตัวแค่นี้ นี่ โตแค่นี้ ออกฝักสองฝัก จะออกอีกด้วยนี่ นี่เห็นป่ะ จะออกอีก นี่ก็หม่อนปักชำ หม่อนนี่เขาติดง่ายจริงๆนะ กิ่งประมาณเนี้ยเนี่ยก็ติดแล้วเนี่ย กิ่งเล็กๆอย่างเงี้ย ตัดแต่งกิ่งไปแล้วเอาไปทิ่มไว้นะ ตายมั่งรอดมั่งไม่เป็นไร ตัดแต่งกิ่งอ่ะเวลาตัดแต่งกิ่งแล้วเอามาทิ่มไว้เนี่ยอย่างเงี้ย หลายต้นนะเนี่ยมันมะม่วงหาวมะนาวโหที่ตัดกิ่งแล้วก็ปักแล้วเขาขึ้นน่ะ ไม่ได้โม้นะ เอ้ย นี่ไม่ได้เพาะจากเมล็ดนะนี่เพาะจากไอ้นี่ไอ้ตัดกิ่งมาปักนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาลง กระถาง เดี๋ยวเราให้ดูว่ามันติดราก โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่นะเอาแบบนี้เลยนะมือเดียวอ่ะมันไม่ถนัดเนาะ ออกมา นี่ เห็นไหมว่าเขามีรากอะตัดกิ่งปักชำได้เลย พิ้วดูสิเนี่ย นี่รากเต็มครับ มะม่วงหาวมะนาวโหตัดกิ่งปักชำได้นะคะ เนี่ย ตัดแต่งเวลาตัดแต่งกิ่งกระโดงเขาอะ เอามาปัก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 จิ้ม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 ไว้ รดน้ำเช้าเย็นให้ดินมันชื้นชื้น เดี๋ยวเขาก็จะ คือมันจะแบบตายมั่งแตกมั่งอะไรเงี้ย ตายมั่งติดมั่งอะไรเงี้ยลองปักปักดู พาชมแค่นี้ แค่นี้นะ